สนับสนุนโดย เครื่องปรุงรสโซเดียมต่ำ GoodLife ห่วงใยในทุกคำอร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชม อยากเท่ต้องทนหน่อยนะครับ แหมเห็นผมถือดอกกุหลาบสีแดงอย่างนี้ก็คือใกล้บรรยากาศของวันวาเลนไทน์เข้าไปทุกทีแล้วนะครับ เอครัวสุขภาพ GoodLife ของผมจะนำเสนอโรคอะไรเมนูอะไรที่มันเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ พอพูดถึงวันวาเลนไทน์หลายๆคนนึกถึงความรัก พูดถึงความรักนี่เลยครับ หัวใจ วันนี้เราโฟกัสไปที่เรื่องของโรคหัวใจครับคุณผู้ชม เรื่องราวดีๆที่น่าติดตามเมนูอร่อยๆกำลังรอคุณผู้ชมอยู่ในครัวสุขภาพ GoodLife ทาง H plus Channel แห่งนี้ครับ
รายการครัวสุขภาพ GoodLife ก็เลยอยากจะชวนมาดูแลหัวใจกันหน่อย เรื่องราวดีๆที่เราเตรียมมาฝากในวันนี้เกี่ยวข้องกับหัวใจโดยตรง เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคหัวใจ เราจะพาไปคุยกับหมอแป๊ดเกี่ยวกับโรคนี้ในช่วงคุยเล่าเมาโลกครับ และในช่วงหาของเข้าครัว ใครไม่อยากเป็นโรคหัวใจจะกินอะไรถึงจะดีต่อหัวใจเดี๋ยวได้ทราบแน่ครับ เพราะเราจะพาไปเลือกซื้อวัตถุดิบถึงแหล่งผลิต ไปฟาร์มผักไฮโดรโปนิก ซึ่งผักสดๆพวกนี้ดีต่อหัวใจแน่นอน
กินเล่นได้เลยนะกินเล่นกินเล่นเปล่าๆได้เลยอ่ะ
ส่วนช่วงอร่อยต้านโรค จะชวนคุณมาปรุงอาหารอร่อยๆ ซึ่งแต่ละเมนูจะกลายเป็นไอเดียที่คุณผู้ชมนำไปทำสำหรับวาเลนไทน์ที่จะมาถึงนี้ครับ คุยเล่าเมาโรค สนับสนุนโดย เครื่องปรุงรสโซเดียมต่ำ GoodLife ห่วงใยในทุกคำอร่อย
โอ้สวัสดีค่ะเชฟเซนโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณคุณหมอแป๊ด
วาเลนไทน์นี้จะไปเที่ยวไหนกันนะคะเนี่ย
เออ
ฮะหมอเองนี่ก็คิดแผนกับแฟนไว้แล้วเชฟเซนเป็นไงบ้างคะ
ผมคง ไม่ไปไหนครับ คงจะ cooking ทำอาหารอยู่ที่บ้านง่วนๆอยู่กัน้ cooking คุณหมอ
โอ ตายน่ารักจังเลยดีจัง แล้วมีแผนจะทำอะไรอะคะ
เอ่อก็ กะว่าอยากจะทำเค้กช็อกโกแลต
อืม
เอาไปไล่แจกรอบๆบ้าน
โอ้ไม่เลวค่ะ
<laughs> ครับผม แต่ทีนี้ก็คงจะทำเป็นสูตรที่มันเบาๆหน่อยคุณหมอ
น่าจะอร่อย
เป็นแบบว่า low fat นะครับ
อ่า
เพราะว่าจะได้แบบบำรุงร่างกายแล้วก็บำรุงหัวใจด้วยนะวาเลนไทน์ใช่ไหมเราก็ต้องมีคอนเซปต์นิดนึงคุณหมอ
อ่าดีมากเลย ดีมากเลย อันนี้ดีมากเลยนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะท่านผู้ชม วาเลนไทน์เป็นเทศกาลแห่งความรักถ้าคิดได้อย่างเชฟเซนเนี่ยเราจะดูแลหัวใจซึ่งกันและกันให้อยู่ด้วยกันนานๆอันนี้ดีจังเลยเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ย มีคนไข้หมอเนี่ยเพิ่งอายุสี่สิบกว่าๆเองน่าเสียดายค่ะ หัวใจวายเสียชีวิต
อืม อายุ สี่สิบ กว่าๆเอง
สี่สิบกว่าๆเองแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมีอีกรายหนึ่งเนี่ยก็เป็นอายุประมาณห้าสิบเป็นความดันโลหิตสูงแต่ไม่ได้ดูแลตัวเองเส้นเลือดสมองแตกนะคะแล้วก็เป็นอัมพาตคือหมอมีความรู้สึกว่าเสียดาย
เส้นเลือดสมอง งั้นวันนี้
อืม
ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วก็คุณหมอเกริ่นไปแล้วเรื่องโรคหัวใจวันนี้เราไป เราคุยเรื่องโรคหัวใจกันเลยดีกว่า
โอ้ดีมากเลยค่ะดีมากเลยค่ะ
นะครับหลายๆคนคงจะจิตใจชุ่มชื่นแต่หารู้ไหมว่าบางคนข้างในอาจจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับหัวใจเอาแน่ๆจริงๆโรคหัวใจนี่มีกี่มีกี่ประเภทครับคุณหมอ
อืม จริงๆถ้าแบ่งเยอะนะคะแต่เราแบ่งตามเอ่อเขาเรียกอายุ ข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือพวกกลุ่มที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะคะเช่นเด็กบางคนเนี่ยผนังหัวใจรั่ว ลิ้นหัวใจรั่ว
อืมลิ้นหัวใจรั่ว
หรือว่าตำแหน่งของเส้นเลือดแดงดำนั้นสลับกันไม่ใช่ตำแหน่งปกตินะคะเพราะอันนั้นก็จะอันนี้ก็ช่วยไม่ได้แล้วเพราะว่าคุณเขาเป็นมาตั้งแต่เกิดเราคงแก้ไขอะไรไม่ได้ว่าจะป้องกันไม่ได้
อืม ครับผม
นะคะแต่แก้ไขได้อันที่สองก็คือคนที่มาเป็นภายหลังที่เกิดมาแล้วนะคะก็จะมีตั้งแต่เรื่องของเส้นเลือดตีบก็คือที่เราเคยได้ยินกันเส้นเลือดฝอยเล็กๆเนี่ยตีบ
ครับผม
อันที่สองเส้นเลือดพองก็คือเส้นเลือดใหญ่พองดูสิคะธรรมชาติคนเรานะคะเล็กก็ตีบใหญ่ก็พองขึ้นอันที่สามก็คือพวกกลุ่มที่ติดเชื้อนะคะก็จะเกิดเป็นเรียกเขาเรียกว่าลิ้นหัวใจรูมาติกลิ้นหัวใจรั่ว และสุดท้ายนี่แหละค่ะคือกลุ่มที่เป็นประชากรที่มีปัญหามากก็คือเส้น
อืม
ความดันโลหิตสูง อันนี้ค่ะนะคะ
อืม อันนี้หรือเปล่าครับที่ เรียกได้ว่าถ้าเป็นปริมาณคือจะเป็นปริมาณในในประชากรที่ เป็นเยอะที่สุด
ใช่ค่ะสาเหตุปัจจัยต่างๆเนี่ยในปัจจุบันนี้มีแนวโน้มให้พวกเรานะคะพวกเราคนที่ทำมาหากินทุกวันไม่มีเวลาออกกำลังกายเนี่ยเกิดความดันโลหิตสูงแล้วก็หลายท่านไม่ทราบ
อืม
ก็ก่อให้เกิดอันตรายในภายหลังค่ะ
คุณหมอเกริ่นมานิดหนึ่งว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่ง
อืม ใช่เลยค่ะ
สาเหตุอื่นมีอีกไหมครับคุณหมอ
มีค่ะจริงๆถ้าเราพูดในแง่ของความดันโลหิตสูงเนี่ยนะคะอันแรกเลยไม่พ้นพันธุกรรมอีกแล้วกรรมพันธุ์ถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเราหรือพี่น้องของเราเนี่ยความดันโลหิตสูง
อืม
เราก็มีโอกาสที่จะสูงได้ อันที่สองอ้วนมาอีกแล้วรู้สึกอ้วนไม่ค่อยดีเลยนะคะอ้วนนะคะอันที่สามคนไข้ที่ออกกำลังกายน้อยไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
อ้วน
อันที่สี่คนไข้ที่เป็นเบาหวาน
อืม
นะคะอันที่ห้าคนไข้ที่เป็นเกาต์เพราะมันจะต่อเนื่อง
ต่อเนื่องกันหมดเลย
เช่นเป็นเกาต์แล้วทำให้เกิดไตนะคะหรือทำให้เกิดนิ่วก็จะเกิดความดันโลหิตสูงได้อีกเหมือนกัน นะคะ
อืม
คนไข้อีกบางกลุ่มก็คนไข้เครียดใช่ไหมคะเครียดใช้สมองนักธุรกิจโอ้ยคิดมากเลย
ครับ
หุ้นตกเนี่ยค่ะคนไข้ความดันขึ้นเยอะ
โอ้โฮเครียดหนักเลยนะครับแล้วยิ่งตอนนี้ความเครียดเนี่ยแบบว่า
เครียดหนักค่ะ
ครอบคลุมไปหมดเลยคนนู้นก็เครียดคนนี้ก็เครียดนะครับ
ใช่ค่ะ การกินเกลือ
เกลือเหรอครับคุณหมอ
อาหารที่มีเกลือเยอะๆเนี่ยทำให้ความดันขึ้นเพราะใน
ทานเค็มมากๆด้วย
ใช่เลยเพราะในเกลือเนี่ยมีโซเดียม โซเดียมเมื่อเรากินเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันจะไปอยู่ในเส้นเลือดแล้วโซเดียมจะดูดน้ำเข้ามาในรอบตัวนะคะทำให้เราเนี่ยก็จะมีปริมาณน้ำในองค์รวมของร่างกายเนี่ยเยอะความดันก็ต้องขึ้นทั้งเกลือนี่ก็สำคัญค่ะ
อืม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องระวัง
แล้วก็ยาบางประเภทนะคะเช่นยาคุมกำเนิดนะคะของของของผู้หญิงหรือว่ายาแก้ปวดข้อเข่าข้อกระดูกบางอย่างกินแล้วความดันขึ้นได้
ครับผม อืม อืม
นั้นเราก็ต้องดูเวลาที่ใครสักคนหนึ่งมาหาเราเนี่ยเราพบความดันโลหิตสูงเนี่ยเราจะต้องซักประวัติเหล่านี้อะไรที่แก้ได้เอาปัจจัยเหล่านั้นออกได้ก็แก้ ยิ่งยิ่งหมอเน้นเลยว่าเค็มเนี่ยสำคัญ
ทานเค็ม
ทานเค็มกับลดน้ำหนักเนี่ยสำคัญมากเลย
อืม อันนี้คุณผู้ชมต้องระวังนะครับสังเกตพฤติกรรมตัวเองและคนรอบข้างว่า
ค่ะ อืม
คนข้างๆเราเนี่ยเพื่อนพ่อแม่พี่น้องหรืออะไรเนี่ยทานเค็มไหมบางคนผมเห็นนะครับว่าตักน้ำปลาเนี่ยราดลงไปเลย
อืม
ลงไปบนข้าวเลยคนไทยจะติดมาก
ใช่ค่ะ
น้ำปลาพริกบางคนชอบเผ็ดแต่มีน้ำปลาลงไปเยอะมากซึ่งในอาหารก็มีน้ำปลาอยู่แล้วคุณหมอใช่ไหมครับอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ควรจะเลี่ยงแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรม
จริงค่ะ ใช่แล้วก็ เห็นด้วยเลยแล้วก็ถ้าเราฝึกหัดเด็กของเรานะคะ
ครับผม
ตอนนี้ก็คือให้กินเค็มน้อยอีกอันหนึ่งซึ่งเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ได้เติมและน้ำปลาพริกแต่อาหารจานด่วน
อาหารจานด่วนฟาสต์ฟู้ดต่างๆ
อ้อ ฟาสต์ฟู้ดอาหารสำเร็จรูปห่อๆเนี่ยต้องใส่เกลือค่ะเพราะเกลือจะเป็นตัวที่ประคองให้อาหารเนี่ยมันมันมัน
ทุกอย่างมีเกลือ อยู่ทนอยู่นานใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมันต้องระวังถ้าเราทานอาหารพวกกลุ่มอาหารกระป๋องนะคะอาหารฟาสต์ฟู้ดบ่อยๆเนี่ยเราจะได้เกลือจากในนั้นเข้าไปเยอะ
ครับผม อืม
ค่ะ
เพราะว่าผมเคยเห็นจากประสบการณ์ตอนที่เรียนอยู่ที่โน่นโดยเฉพาะคนอังกฤษจะทานเค็มมากคุณหมอ
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกฟาสต์ฟู้ดต่างๆเนี่ยเขามีแคมเปญใหม่ออกโปรโมชันใหม่นี่เหมือนโทรศัพท์เลยนะคุณหมอออกโปรโมชันมาว่า
ค่ะ อืม
ร้านเขาลดเกลือลงแล้ว
เออนี่น่ารักมากเลย
ครับผมให้เด็กๆได้ได้ได้เห็นว่าร้านเขาลดเกลือลงร้านนั้นก็ลดเกลือร้านนี้ก็ลดเกลือลง
อันนั้น อืม
เมืองไทยก็ควรจะจะทำบ้างนะครับ
โอ้จริงๆ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยถ้าหมอเป็นผู้ผู้ผลิตนะคะหมอจะออกผลิตภัณฑ์หรือแม้กระทั่งเนี่ยตามร้านต่างๆเนี่ยเน้นไปเลยเพราะว่านอกจากเราจะช่วยเด็กของไทยของเราเนี่ยไม่ให้เกิดความดันแล้วนะช่วยป้องกันไตด้วยนะคะโรคไตด้วยผู้ใหญ่ที่เป็นแล้วเขาก็จะมีความปลอดภัยในการทานอันนี้ดีจังเลยค่ะ
ครับผม ครับผมทีนี้หลายๆคนก็คงอยากจะทราบนะคุณหมอว่าการเป็นโรคหัวใจหรือโรคความดันมันจะหายขาดไหมคุณหมอ
อืมคำถามเนี่ยนะคะหลายคนชอบถามพอเวลาเป็นปั๊บก็ตกใจละ
ครับผม
มันจะหายไหมหมอ มีทั้งสองทาง หายก็ได้ไม่หายก็ได้ขึ้นกับหลายปัจจัยค่ะดูนะเออตอบแล้วเหมือนกวนนะคะ
อืม มีทั้งหายก็ได้ไม่หายก็ได้
ฟังแต่คนไข้ฟังหมอเสร็จตกลงหมอกวนหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น
<chuckles>
ก็คือว่าถ้าคุณเป็นน้อย เกิดจากความเครียด เกิดจากอ้วนนะคะทานเค็มเยอะไม่ค่อยออกกำลังกาย
อืม
แล้วคุณละเลิกสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้ได้ คุณก็อาจจะหยุดยาได้เลยหายได้ หมอมีตั้งหลายรายนะคะที่เป็นอย่างนั้น
ครับผมอืม
แต่ถ้าเกิดคุณเป็นเยอะนะคะ เกิดจากพันธุกรรม เกิดจากโรคบางอย่าง เช่นเบาหวาน โรคเกาต์ โรคนิ่วที่ไตนะคะ มีไตวาย กลุ่มนั้นก็อาจจะ ไม่หาย แต่เราอาจจะลดปริมาณของยาที่ทานได้ โดยเราดูแลตัวเองอย่างที่หมอกล่าวมาแล้วค่ะ
แล้ว ทีนี้พูดถึงเรื่องของอาหารนะครับอาหารอะไรที่ดีดีต่อหัวใจเราแล้วก็บำรุงร่างกาย
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็ดีต่อเรื่องของการป้องกันโรคความดันอะไรต่างๆพวกนี้คุณหมอ
โอ้ ข้อแรกเลยถ้าใครฟังมานะคะคำตอบนะคะ ตอบได้เลยค่ะ
ครับผม
หมอว่าเชฟเซนตอบได้ทันทีเลย อะไรที่ลดตอนแรกเลย
อะไรที่ลดตอนแรกเหรอคุณหมอ
ลดลดอันที่หนึ่งเลยที่ต้องลด
ที่ต้องลดเหรอคือพวกอาหารพวกฟาสต์ฟูดที่ต้องลด
สม อ่า ใช่แล้ว
แล้วคืออาหารพวกที่ใส่เกลือเยอะๆใช่ไหมครับ
ใช่นี่แหละค่ะนี่คือคำตอบ เพราะเกลือเป็นตัวดูดใช่ไหมคะ เป็นตัวดูดน้ำทำให้ระบบหมุนเวียนน้ำนั้นเยอะความดันขึ้นนั้น เกลือสำคัญมาก มีรายงานพบว่าถ้าลดเกลืออย่างเดียวเนี่ยนะคะจะสามารถลดความดันลงได้ สิบถึงสิบห้า มิลลิเมตรประหลอดในบางคน เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ลดเกลือบางคนอาจจะไม่ต้องกินยานะคะ
อืม
ต่อไปก็คือต้องพยายามลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
ค่ะก็ต้องฝากเชฟเชฟเซนแล้วล่ะค่ะว่าทำยังไง
ฝากให้ผมไปลดน้ำหนักใช่ไหมคุณหมอ
ไม่ใช่ <laughs> ต้องฝากให้ช่วยให้ท่านผู้ชมเนี่ยลดน้ำหนักได้
อ๋อหมายถึงให้ผมหาเมนูใช่ไหมครับได้ครับ
มีจัดอาหาร จัดอาหารจัดเมนูนะคะ ที่สามารถจะช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงการกินอาหารมัน เพราะทั้งในแง่ของมันมีแคลอรี่มากนะคะทำให้อ้วน
อืม
แล้วก็ป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดหัวใจ
ครับผม
นะคะ แล้วหมอแถมท้ายนิดนึงก็คือว่าอยากให้ออกกำลังกาย อันนี้ไม่เกี่ยวกับอาหารละ แต่อยากให้ออกกำลังกายนะคะ ลดเครียดนะคะทำอะไรก็ได้ที่เราไม่เครียด
อืม
อารมณ์ดี
แล้วพวกประเภทผักผลไม้อะไรพวกนี้นี่มีมีเฉพาะพิเศษไหมครับหรือว่าทานได้
ค่ะ ไม่ ไม่ห้ามเลย ทานได้ปกติเลย
ทานได้หมด
ทานได้ปกติ แล้วก็จริงๆเอาผักมาช่วยในการลดน้ำหนักได้
ครับผมเพราะฉะนั้นคงจะต้องระวังเรื่องอาหารเป็นสำคัญนะครับคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงๆด้วยหรือเปล่า
ด้วยด้วยค่ะ
ผมที่จะทำให้ความดันเนี่ยขึ้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าคอเลสเตอรอลจะอุดเส้นเลือด คิดถึงท่อน้ำนะคะ ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางปกติ มันก็ไม่มีแรงดันสูง เมื่อใดก็ตามที่เรามีคอเลสเตอรอลเยอะรูนั้นมันจะ เล็กลงถูกไหมคะพอเล็กลงแรงดันต้นทางก็ต้องบีบมากขึ้น
เล็ก ครับผม ทำให้เลือด
เขาก็จะเกิดความดันโลหิตสูงนั้นเราจะต้องพยายามทำท่อเลือดของเรานั้น ให้ข้อที่หนึ่งสะอาด โดยการไม่กินคอเลสเตอรอลเยอะ ปริมาณน้ำไม่เยอะต้องไม่กินเค็มมาก แล้วก็มีการกวาดล้างเศษสนิมที่เกาะโดยการ
ออกกำลังกายใช่
ออกกำลังกายค่ะ จะทำให้มีการสูบฉีดตะกรันต่างๆนะคะ ที่มันติดอยู่ในท่อเลือดเรา มันก็จะลด เพราะฉะนั้นแค่นี้เองค่ะง่ายๆ
อืม คุณหมอในส่วนเรื่องของผมที่ผมเกี่ยวข้องโดยตรงก็คือเรื่องของการ cooking แล้วก็คิดเมนูคุณหมอมีอาหารแนะนำไหมครับที่จะเรื่องของคอเลสเตอรอลต่ำๆประเภทไหนบ้างอะไรยังไงบ้างเพื่อ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอ้หมอดีมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้ไปทำที่บ้านแล้วเราจะช่วยกันรักษาหัวใจให้อยู่กับวาเลนไทน์นานๆนะคะ
ครับผม ครับผม
ปลาดีที่สุด
ปลานะครับ
และจริงๆแล้วในฐานะเป็นแม่บ้านนะคะ ถึงแม้จะไม่ค่อยได้ทำกับข้าวก็ตามนะคะ ปลาที่ง่ายๆสำหรับหมอเนี่ยก็คือปลาทูน่า
ปลาทูน่า
ค่ะ แต่เวลาเราเลือกซื้อพลิกดูนิดนึงนะคะกระป๋องในน้ำ
ครับผม ในน้ำนะครับไม่ใช่ในน้ำเกลือ
ในน้ำเนี่ยจะช่วยได้
ไม่ได้ในน้ำมัน
อ่า ใช่ค่ะ เพราะจะลดได้เยอะมากเลย
ครับผม
นะคะนั้นในน้ำแล้วก็มาทำเป็นเทคนิคการทำก็คงต้องฝากเชฟเซนแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องตามไปกับเชฟเซนว่าจะทำยังไงให้ลดเกลือที่จะใส่แล้วก็ไม่มันเกินไปอะค่ะ
ได้ อืม ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ ที่ไกด์ไอเดียให้ผม ผมได้แล้วครับว่าผมจะทำอะไรในเมนูวันนี้นะครับ เดี๋ยวคงต้องตามกันไปดูว่าเมนูหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเพื่อป้องกันโรคหัวใจให้เราอยู่ฉลองวาเลนไทน์ไปได้อีกหลาย
อืม
ๆ ปีละครับ
อ๋อ
วันนี้นะครับขอบคุณคุณหมอแป๊ดด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ขอบคุณ Index นะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ครับ เดี๋ยวตามผมเข้าไปหาของเลยครับว่าจะหาอะไรเข้าครัว แล้วจะไปดูกันว่าเมนูอร่อยต้านโรคมีอะไรน่าสนใจบ้าง สักครู่ครับ รถมาผมก็ได้ไอเดียแล้วครับว่าผมจะทำอะไรเมนูอะไรนะครับที่แน่ๆเรื่องของปลานะครับก็ดีต่อสุขภาพผมทำปลาย่างกับสลัดผัก ที่ข้างหน้าผมนี่ก็คือ butterhead นะครับ
Butterhead
สวยมากเลยครับคุณผู้ชมลักษณะของมันก็จะเหมือนกับดอกกุหลาบดอกใหญ่ๆนะครับ คุณนับบอกว่าเก็บไว้ได้ใส่แพ็คในตู้เย็น
ค่ะ ตู้เย็นค่ะ ได้ประมาณเจ็ดวัน
ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ
ค่ะ